ภัยรายวัน สุคนธ์ ชัยอารีย์ ทัวร์นกขมิ้น ทัวร์นรก วันนี้ขออนุญาตทำหน้าที่สอพลอนายกเศรษฐาทวีสินซักวัน ก่อนอำลาหน้าแล้งหมดฤดูกาลร้อนทั่วหล้า วันที่ สิบถึงสิบสี่ เดือนนี้ ท่านจะเดินทางไปหาเสียงในบริบททัวร์นกขมิ้นเหลืองอ่อน ค่ำไหนนอนนั่น เริ่มต้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี ทำตัวเป็นพระยาเหยียบเมือง ในบางเมืองของภาคกลาง ที่ถูกพวกไพร่ในเครื่องแบบข้าราชการเลือกให้ ขอภาวนาในวันเวลาดังกล่าว ขอให้แดดร่มลมตก ปกคลุมพื้นที่ไปทุกย่างก้าว พายุฝนฟ้าคะนอง ลูกเห็บตก ไฟป่า ฟ้าผ่า ห้ามลงในพื้นที่ที่ท่านไปเหยียบเมืองเด็ดขาด ถ้าจะให้เห็นเป็นมงคลยิ่ง ขอความเมตตาความร้อนและแห้งแล้ง รอคอยต้อนรับท่านด้วย โดยเฉพาะภัยพิบัติที่ประชาชนได้รับทั่วทุกหัวระแหง จงมาต้อนรับพวกเราและท่านนายก ด้วยความเสมอภาคเท่าเทียมกัน ตามระบอบประชาธิปไตย นักการเมืองเป็นใหญ่ในแผ่นดิน ขอบอกกล่าวถึง พวกพ้องน้องพี่ที่ถูกจูงกันไป หรือมาด้วยความเสน่หา ไม่จำเป็นต้องมีสิ่งป้องกันคลุมหัว ปิดหน้าปิดตา จงมาร่วมพลังบารมีกับนักการเมืองที่อยากจะแสดงตนกับท่านว่า แม้แสงแดดจะแผดเผา เราก็ไม่หวั่นไหว ใจมันถึงท่าน ทุกอย่าง อยากให้ท่านได้ใจจากพวกเราด้วย โดยขอให้ท่านและบริวารทั้งหลายที่ปากกับใจส่งถึงประชาชน เรารักทุกคนนะพี่น้อง พวกคุณ พวกท่าน พวกมึง พวกกู ผูกมัดเป็นก้อนเดียวกันแล้ว ก็ต้องมีความรู้ทุกข์รู้ทน ต่อภัยพิบัติที่ประชาชนทนหนักทนเบาได้ด้วย ห้ามเด็ดขาด อย่าให้มีใคร เดินตามสอพลอคอยกางร่มบังแดดหรือดึงท่านเข้าที่ร่มใดๆทั้งสิ้น หอประชุมหรือห้องประชุม ห้ามใช้เครื่องผ่อนคลายความร้อนใดๆมาแบ่งชนชั้นเป็นอันขาดพวกท่านต้องอดทนเช่นเดียวกับความอดทนสูงสุดของชาวบ้านที่ยืนตากแดดชูมือให้ท่านและพวกอย่าเสียมารยาทเป็นอันขาดเราทนได้ท่านก็ต้องทนด้วยช่วยกันอดทนเพื่อพรรคเพื่อใครมันจะหลุดให้เห็นต่อหน้าประชาชน ไม่มีเสแสร้งแกล้งทำอย่างที่ทำกันมาเหมือนไม่มีใครรู้ถ้าทำไม่ได้ทนไม่ไหว กลับไปนอนบนกองเงินกองทองที่บ้านพวกท่านจงอย่าเอาเงินหลวงไปผลาญกันอีกถ้าไปลงพื้นที่ใด ยังทำตนเป็นคนเหนือมนุษย์ ขอให้ไฟป่าหน้าแล้งรวมตัวเป็นก้อนเมฆปล่อยลูกเห็บหล่นใส่หัวหรือถูกฟ้าผ่าให้ตกใจกลัวบ้างจะได้รู้สึกนรกมีจริงกับชีวิตจริงที่ชาวบ้านเผชิญกันอยู่กลางแดดที่พวกนักการเมืองหรือนายกท่านใดไม่เคยลำเค็ญเช่นนี้ นี่คือคำสอพลอจากปากประชาชนครับเจ้านาย
สนใจลงโฆษณากับสืบจากข่าวที่มียอดคนติดตามกว่า หนึ่ง ล้าน user และคนดูกว่า สิบ ล้านวิวต่อเดือน ติดต่อได้ที่โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก เก้า เก้า ห้า เก้า ห้า เจ็ด ห้า และอีเมลสืบจากข่าว แอท จีเมล ดอท คอม